สดชื่นกันอีกแล้วครับสำหรับใครที่ติดตามผลงาน สาม ตัวจี๊ดหน้าช่องนัดเมื่อวานนี้ครับบอกเลยว่ากินกันไปแบบเต็มอิ่มเต็มคำเลยครับมาเต็มมาครบครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแมนซิตี้โรม่าและเซบีย่าครับโอ้โหเรียกได้ว่าสดชื่นกันทั่วหน้าเลยครับและขอแสดงความยินดียิ่งกว่าครับกับพี่ๆที่ติดตามผลงานของนัดในครอบครัวครับไม่ว่าจะเป็นตัวโคตรจี๊ดของนัดครับเดินทางวินเนี่ยมาถึง ยี่สิบเอ็ด วันเต็มๆแล้วนะครับแบบต่อเนื่องเลยและที่สำคัญครับชุดโครงการสามของนัดถึงก่อนหน้านั้นครับจะมีสะดุดไปหนึ่งวันแต่เมื่อคืนนี้คืนฟอร์มเก่งแล้วครับก็เรียกได้ว่าใครที่ตามผลงานของนัดเนี่ยสดชื่นกันแบบทั่วหน้าเลยครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับรายการฟุตบอลยังคงน่าสนใจครับและสามตัวจี๊ดที่นัดอยากให้เลือกมองวันนี้จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับตัวจี๊ดตัวที่หนึ่งครับเป็นศึกฟุตบอลถ้วยเยอรมันครับเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตุตการ์ดครับซึ่งผลงานของเรเวอร์เนี่ยภายใต้การนำทีมของชาบี้อลองโซในฤดูกาลนี้ยังไม่พลาดท่าแพ้ใครเลยครับโอ้โหโดดเด่นและก็ร้อนแรงจริงครับส่วนด้านผู้มาเยือนอย่างสตุตการ์ดครับถึงผลงานช่วงหลังเนี่ยจะดูกระเตื้องขึ้นมาครับแต่ดูแล้วเกรดฟุตบอลมาตรฐานฟุตบอลรวมไปถึงคุณภาพของตัวนักเตะเนี่ยวันนี้ครับความเขี้ยวนัดยังยกให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับนัดมองว่าจะเบียดเอาชนะสตุตการ์ดได้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยหนึ่งประตูครับตัวจี๊ดตัวที่หนึ่ง ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับตัวจี๊ดตัวที่สองประจำค่ำคืนวันนี้ครับเราไปลุยกันที่ศึก เอฟ เอ ครับครับเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดซึ่งเกมแรกเนี่ยเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็จริงครับแต่วันนี้ครับเจอเซาท์แฮมป์ตันในบ้านนั้นบอกเลยว่าวัตฟอร์ดรอดยากครับคุณภาพฟุตบอลมาตรฐานทีมคุณภาพของตัวผู้เล่นรวมไปถึงความได้เปรียบที่เล่นในถิ่น นัดมองว่าวันนี้ครับเซาท์แฮมป์ตันจะเบียดเอาชนะวัตฟอร์ดได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูหรือมากกว่าครับตัวจี๊ดตัวที่สองให้มองไปที่เจ้าถิ่นอย่างเซาท์แฮมป์ตันได้เลยครับ ตัวจี๊ดตัวที่สามประจำค่ำคืนวันนี้ครับก็อยู่ที่ศึก เอฟ เอ ครับครับเป็นทางด้านของพีสมัตเจอกับลีดยูไนเต็ด ซึ่งเกมแรกเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับวันนี้มาเจอกันในบ้านของพีสมัตจุดเด่นอย่างหนึ่งของพีสมัตในฤดูกาลนี้ครับคือการได้เล่นในถิ่นของตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งและก็เหนียวแน่นมากๆครับถึงมาตรฐานฟุตบอลของลีดจะดูเหนือกว่าแต่วันนี้ไม่ใช่งานง่ายของลีดครับวันนี้นะเชื่อว่าหลายๆคนชอบลีดครับนัดขออนุญาตมองแบบสวนกระแสครับจัดตัวจี๊ดตัวที่สามเป็นทางด้านของพีมัตครับนัดมองว่ามีโอกาสยันเสมอในเวลา เก้าสิบ นาทีและจะทำให้พี่ทุกท่านครับมีความสุขในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอนใครที่ชอบหรือใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรร่วมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับและที่สำคัญอย่าลืมกดหัวใจนะครับเป็นกำลังใจให้นัดด้วยแล้วก็ใครที่ชื่นชอบและอยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่านี้ตามมาได้เลยครับในครอบครัวนะครับช่องทางการติดตามอยู่หน้าโปรไฟล์แล้วสำหรับวันนี้นัดขออนุญาตลาไปก่อนครับจะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ